ตลาดสดอำเภอขุนหาญโฉมใหม่ ตลาดสดเทศบาลตำบล Khunhan อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นวงเวียน Khunhan นะครับ ซ้ายมือก็เป็นสถานีตำรวจภูธรอำเภอขุนหาญนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกท่านไปเดินชม ตลาดอำเภอขุนหาญนะครับ ซึ่ง เห็นเขาบอกว่าทำใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มาตรงนี้ก็ตลาดก็จะอยู่ทางด้านขวามือนะครับคุณผู้ชมครับ ตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ มาตลาดอำเภอขุนหาญคราวนี้โล่งเลยนะครับ เขาน่าจะห้ามขายริมทางแบบนี้แล้วนะครับ ปกติจะมีร้านค้า ร้านขายของนะครับ ยื่นออกมาตรงนี้กันเยอะเลยนะครับ มาวันนี้ไม่มีแล้วนะครับ โล่งเลยครับ รถสามารถวิ่งในนี้ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศให้ขายอยู่ข้างในแล้วนะครับ โอ้ข้าวโพดยายก็มีข้าวโพดนี่ยังครับยาย อ๋อเออ เป็นตาแสบเป็นตาแสบเดี๋ยวออกมาจังสิมาเอาได้ยายเด้อ เอาอันนี้เขาตีเสร็จเหลืองๆไว้เนี่ยเขาบ่ให้ขายของหรอบ่ยาย บ่แต่ก่อนคือยังเห็นขาย โอ้บ่ให้เกินเส้นเหลืองนี่บ่ครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเราไปชม บรรยากาศของตลาดสดอำเภอขุนหาญกันต่อนะครับ อ๋อเขาตีเส้นเหลืองไว้นะครับ ห้าม โอ้ เป็นระเบียบเรียบร้อยทีเดียวครับนี่ครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลขุนหาญอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชม เดินชมตลาดสดกันนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้กว้างใหญ่ทีเดียวนะครับ โอ้นี่ครับตลาดบรรยากาศของตลาดสด อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ถือว่าคึกคักนะครับ ถือว่าคึกคักทีเดียวครับ ตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องย่างชมตลาดเด้อครับมื้อนี้ ส่วน แม่ค้าเพิ่นก็นั่งยิ้มเปื่อยๆโอ้แม่นอีหยังน้อนี่นะตัวละบ่ครับ ตัวละ150 บาทครับไก่ครับ ไปชมกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าสะอาดสะอ้านนะครับ ตามที่มองโดยสายตานะครับพี่น้องครับ ตลาด กว้างขวางเดินสะดวกสบายแล้วก็ รู้สึกว่าเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นเยอะทีเดียวนะครับ ตามที่มองด้วยสายตานะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินไป ชมข้างหน้าให้สุดเลยนะครับ ว่าเขาขายอะไรกันบ้างนะครับ ข้างหน้า เป็นตลาดโฉมใหม่นะครับ สวัสดีครับมาอยู่นี่บ่ครับ แต่ก่อนเห็นอยู่ตรงโน้นบ่แม่นบ่ครับ โอ้เขาบ่ให้ขายแล้วบ่ครับบางคน โอ้ ครับครับครับนี่พ่อค้าขายปลานี่จำได้ครับนี่พี่น้องครับ มาอุดหนุนปลาเพิ่นได้เด้อครับเนี่ยแต่ก่อนผุนเนาะขายอยู่ทั้งฝั่งผุนเนาะบานนี้บ่ได้ขายแล้วบ่ครับฝั่งผุนเขามานี่หมดเลยบ่ โอ้ เขามาอยู่ในนี่หมดเลยเนาะ <laughs> อืม ครับ ครับ มาอยู่นี่นานหรือยังครับเนี่ย ได้อาทิตย์หนึ่งบ่เอาเดี๋ยวให้ผมถามความรู้สึกเนี่ยเป็นจังไดมันเขามาอยู่นี่มันดีดีกว่าอยู่นั่นบ่หรือว่าอยู่นั่น ดีคือกัน โอ้เพราะมันอยู่ในห่ม มันบ่ฮ้อน <laughs> เออสะอาดสะอ้านกว่าเก่าเนาะเนี่ยมึงแล้วเนาะสะอาดดี ครับครับเออแม่นแม่น โอ้นี่ปลาแดดเดียวครับ ปลาดุกแดดเดียวครับนี่ปลาดุกแดดเดียวขายโลจักบาทครับนี่แดดเดียวปลาดุกเนี่ย
แดดเดียวโล200
200ถ้วนเลยปลาคอปลาช่อนนี่เลยครับ
ปลาช่อน240
โอ้ปลาช่อน240เนาะ เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ เป็นบรรยากาศ ตลาดโฉมใหม่ตลาดโฉมใหม่นะครับ
อำเภอ Khunhan เลยค่ะ
เออ
ค่ะตลาดแม่หัวหน้านะคะที่ตลาดอำเภอ Khunhan ค่ะ
อื
นะคะ
ม ครับ
แฮมเบอร์เกอร์
โอ้แฮมเบอร์เกอร์ก็มีบ่ครับนี่ขายจังไดครับเนี่ย
ขาย25 บาท
โอ้ชุดละ25 บาทถูกๆเลยตัวนี้เนาะ เพื่อสุขภาพบ่ครับ
เคใช่ค่ะ
โอ้แน่นอนเลย อ่ะมาอุดหนุนคุณแม่เขาได้ตรงนี้นะครับ ภายในตลาดสดอำเภอ Khunhan เนาะครับ มาเดินชมตลาดกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ตลาดสดอำเภอ Khunhan จังหวัดศรีสะเกษครับ หอยอย่างนอกขึ้นหน่วยใหญ่แท้นี่
หอยบิดกับหอยคลางจ้ะ
โอ้โอ้นี่
แขนเป็นหยังล่ะแขน
อัน
คลาง
อันหอยบิด
เออแม่นแม่นอาจจะมีหมด
เจ้าก็ซองมึง
เอออาจจะมีไข่มุกเนาะนี่ครับเขาเอิ้นว่าหอยบิดบ่ครับ
หอยบิดค่ะหอยบิด
มันกินจังไดล่ะครับเวลากิน
ลวกให้สุกแล้วกินรสชาตินัว
แม่นบ่ลวกลวกคือจังหอยแครงนี่บ่
แมนแต่ให้สุกมันจะอร่อย
บ่ต้องลวกให้สุกเลยต้มเลยต้ม
มันจะไม่คัน
บ่มันเป็นหอยทะเลบ่ครับ
แมนหอยทะเล
หอยทะเล
หอยทะเล
ตัวนี้หอยข้างนี่ก็หอยทะเล
หอยทะเล
อ๋อมันหน่วยใหญ่เขาเลยเอิ้นว่าข้าง
มันมีขน
อ๋อมีขนเลยเอิ้นข้างบ่เป็นแครงเนาะบ่เป็นหอยแครง
ถ้าหอยแครงมันไม่มีขนหอยแครงมันจะมีขน
โอ้
ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่
โอ้ใส่ใหญ่เลยเนาะเอาขอบคุณครับเอาเดี๋ยวไปเดินชมตลาดกันต่อครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศของตลาดอำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket ครับ บักเข่งครับพี่น้องครับ บักเข่งบ่ครับนี่คุณยาย
จ้าบักเข่งค่ะ
โอ้บักเข่งนั่นน่ะกำลังเฮ็ดอยู่น่ะมันอีหยังล่ะครับนี่เม็ดหยังนี่เม็ดหยังนี่
เม็ดบักเข่งสุกอันสุก
เอาบ่กลัวบ่
บ่ได้กลัวมันสุกก็เฮาก็
แกะออก
ยองๆก็ตากหมอกไว้
เอาไปเฮ็ดจังไดกินครับบัดนี้
เขาไปเชื่อม
อ๋อไปเชื่อมบ่ตัวนั้นเป็นหยังนั่นตัวนั้นนั่นล่ะ
บักกอก
พ่อขายจังไดล่ะบักกอก
จานละ20จ้ะ
โอ้สุกแล้วบ่ครับหรือมันน้ำดิบโอ้อ้าวโอ้เขาทาเลยเอาผมสิเอาจานหนึงเอาตัวใหม่ผมได้หนีแล้วเอาตัวสดๆได้หั่นเด้อ
จ้า
มันจังสิเอาไว้โดนๆได้เนาะ
จ้า
จักบาทก็กระทานละ20
จ้า
โอ้อย่างถูกเลยครับพี่น้องผมเอาอันหนึงเด้อ
จ้าอันนี้แกะฮอกสุกแล้วก็ฮ้อน
เอา พี่น้องครับตัวนี้ผักกระแยงเด้อผักกระแยงทงหน้าเลยบ่ครับเนี่ย
จ้า
ยาวเนาะงามเนาะ
งาม
ตัวนี้ปลาขอนบ่ครับเนี่ย
จ้าปลาคอน
โอ้ตัวนี้ปลาขอนมาพี่น้องนี่20 บาทได้บักใหญ่เลยพี่น้องครับไปแล้วอ่ะไปขอบคุณครับอ่ะไปชมตลาดสดกันต่อครับพี่น้องครับนาเดินนะครับ พี่น้องครับรู้สึกว่าสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ พี่น้องครับ แล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
แมงมันเด้อ
โอ้แมงมันบ่ครับเนี่ยเขาเอิ้นแมงมันบ่บ่แม่นตั๊กแตนบ่
บ่ค่ะ
เขาไปหาจังไดเอาล่ะครับเนี่ย
ไฟแห้งเอา
ยามกลางคืนบ่มันอยู่ในทงหน้าหรืออยู่ในป่า
อยู่ในทุ่งนาค่ะ
โอ้อยู่ในหน้าเขาเฮาจังซี่นี่บ่
จ้ะอันนี้แมงตับเต่าเลย
โอ้ตัวนี้แมงตักเต่า120แมงมันนี่ก็100
ใจดี
เอากุ้งจ่อมนะครับพี่น้องโอ้เป็นตาแสบครับพี่น้องกุ้งจ่อม อันนี้ปลาจ่อมปลาหลานะครับเจ้าเก่าด้วยครับพี่น้องตลาดสดอำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket เฮาอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินชมตลาดกันต่อนะครับคุณผู้ชม โอ้นี่ปลาขอนบ่ครับเนี่ยปลาขอนอยู่ในหน้าบ้านเฮาบ่ครับเนี่ยเออปลาเขียงขอนนะครับพี่น้อง
ปลายังมันมากกว่าแล้วอย่างเงี้ยคำ
เอาไปชมกันต่อด้วยครับพี่น้องมาเนี่ยช่วงนี้ปลากำลังขอนนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ครับปูครับตัวนี้ขายปู โอ้พี่น้องครับเป็นระเบียบขึ้นนะครับพี่น้องครับ และก็สะอาดสะอ้านสวยงามครับสำหรับ ตลาดสดอำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ มีอย่างนอน ยายเพิ่นมาเด้อเพิ่นว่า ปลาขอนบ่คุณยายนี่
บ่จ้า
ปลาขอนหรือปลาหยังนี่
ปลาถึกโต้งจ้า
โอ้ปลาถือโต้งบ่ ไปใส่ในขุนหาญเฮานี่บ่
จ้า
โอ้มาสดๆเลยเนาะยังหายใจอยู่เลยนั่นปลานั่น
จ้ากบสดๆจ้า
โอ้ใส่โต่งสดๆเลย หนังกบก็มีครับพี่น้องครับนี่นะ
มี
ปลาถือโต่งเพิ่นว่า
ให้หน่อย
มาเดินชมตลาดกันต่อเอาเป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ที่ย้ายมาในนี้
ขายดีจ้า
ขายดีขึ้นกว่าเดิมนะแล้วก็ฝนตกแดดออกก็สบายใช่ไหม ไม่เปียกฝนเนาะ เอาขอบคุณครับ อ่ะเพิ่นบอกว่านายกทำถูกแล้วเพิ่นว่าอีหยังนอนนี่ดำๆนี่พี่น้อง หอยนะครับหอยจุบหรือว่าหอยจูบ หรือว่าหอยขมนะครับ
มันขอยางจ้าโอ้ยบ่ได้เอามาอีกแล้วลูก
โอ้ไก่บ้านครับพี่น้อง ผมมาช่วงบ่ายๆนะครับนี่เป็นช่วงบ่ายๆเห็นแม่ค้าบอกว่าช่วงเย็นๆนะครับจะมี อาหารแบบบ้านๆอาหารป่าเรามากันนะครับ ช่วงนี้ยังไม่มากันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินภายนอกกันนะครับไปเดินชมข้างนอกกันนะครับว่า ช่วงนี้ข้างนอกนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วผมก็ออกมาเดินข้างนอกแล้วนะครับตอนนี้มาเดินชมบรรยากาศ ข้างนอกของตลาดนะครับ ก็ยังมีชาวบ้าน ขายอยู่ที่เดิมๆนะครับแต่เขาจะมีเส้นเหลืองๆขีดไว้ไม่ ให้ล้ำเส้นออกมานะครับบริเวณนี้ โอ้รถตอนนี้ก็วิ่งเข้ามาได้สบายครับตอนนี้โล่งเลยครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นจังไดครับ หลังจากเพิ่นจัดระเบียบใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ย เรื่อยๆ คือเก่าบ่ หรือว่าจังได หรือเงียบขึ้นกว่าเก่าบ่ พี่น้องครับ กุ้งตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่อย่างงามเลยครับ 260 280 พี่น้อง เอาบ่ หมดบ่ ข้าวโพดหมดบ่ มาเดินชมตลาดใหม่ เอานี่ เขาเอิ้นบักถั่วหยังนี่ ถั่วแหล่ ถั่วปีบ่ เอาไปเฮ็ดจังไดกินจังสิแซ่บถั่ว ตำส้มบ่ โอ้ ตำส้มแซ่บ ไหนๆ มาดูกัน อันพู้นอยู่ทางราศีพุ้น โอ้ ฮะ ครับ มันอยู่ในธรรมชาติบ่เนี่ย เอา มันคือมี มันมาจากไหนธรรมชาตินี่ ปลาซักเกอร์พุ้นน่ะ บ่ มันออกแม่แพร่ลูกเลยบ่ครับ โอ้ ปลาไหลนี่ ปลาไหลมาทางใดครับเนี่ย ธรรมชาติบ่ โอ้ ใส่ลั่นได้บ่ โอ้ เพิ่นใส่ลั่นได้ เพิ่นว่านั่นล่ะครับ พี่น้องครับ เป็นบรรยากาศของตลาดสดอำเภอ Khunhan จังหวัด Sisaket